ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอ.ก้อน สอนเลข วันที่ 8 ธันวาคม 2567 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 9 เจาะ 52 57 58 92 97 และ 98 เม็ดเดียว 59 ชุด 3 ตัว 759 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ.ก้อน สอนเลข
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ